ข้อ สามร้อยยี่สิบสี่ แม้พระเจ้าติสสะมหาราชเมื่อจะถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ในเจติยบรรพตทุกๆวัน อันชาวชนบทกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชทำไมพระองค์จึงทรงคบแต่ที่เดียวเท่านั้น พระองค์ถวายทานในที่อื่นจะไม่ควรหรือ ในวันที่สองรับสั่งให้ถวายมหาทานในเมืองอนุราธบุรีแล้ว แม้ภิกษุรูปหนึ่งย่อมไม่รู้จักประมาณในการรับขาทนียะและโภชนียะที่ภิกษุรูปหนึ่งหนึ่งรับประเคนแล้วสองสามคนจึงยกขึ้นได้ในวันที่สองพระราชารับสั่งให้นิมนต์ภิกษุสงฆ์ในเจติยบรรพตในเวลาภิกษุเหล่านั้นมาถึงพระราชวังจึงตรัสว่าท่านทั้งหลายจงให้บาตรภิกษุถวายพระพรว่าอย่าเลยมหาบพิตรภิกษุทั้งหลายจักรับภิกษาโดยประมาณของตนดังนี้แล้วมิได้ให้บาตรจนรูปเดียวภิกษุทุกรูปได้รับภิกษาพอสมควรแก่ประมาณเท่านั้นพระราชารับสั่งว่าดูเถิดท่านทั้งหลายบรรดาภิกษุทั้งหลายของพวกท่านแม้องค์หนึ่งก็ไม่รู้ประมาณวันนี้ไม่มีอะไรเหลือเลยวันนี้ท่านรับเอาแต่น้อยของยังเหลือมากมายทรงพอพระทัยในความที่ภิกษุในเจติยบรรพตเหล่านั้นรู้จักประมาณและไม่ทรงพอพระทัยในความที่ภิกษุนอกนี้ไม่รู้จักประมาณเรื่องพระเจ้าติสสะจบทั้งสองเรื่องมาในอรรถกถาขุททกวิภังค์